เรียนต่อคณะอะไรดีคำถามยอดนิยมเลยถูกปะคือจะบอกว่าเราจะเรียนต่ออะไรเนี่ยดูง่ายๆก่อนเลยอันนี้บ้านมึงรวยหรือบ้านมึงจนอันนี้พูดตรงๆนะจริงๆคือถ้าบ้านมึงรวยมึงอยากจะเรียนอะไรมึงเรียนเลยเว้ยเพราะว่ามึงเรียนไปเรียนไม่จบถูกปะหรือเรียนไปแล้วมึงไม่ชอบมึงบอกพ่อแม่ว่าไม่เอาไม่อยากเรียนเขาก็เอาเงินแก้ปัญหาให้มึงได้อะไปเรียนที่ใหม่ลูกลูกอยากไปเรียนต่างประเทศไหมลูกก็ไปเรียนแต่ถ้าบ้านเราจนไม่มีตังค์ <laughs> ถูกไหมเราก็ต้องเรียนคณะที่มันตอบโจทย์ให้ตลาดอย่างเช่นพวกสายสุขภาพอย่างเงี้ยคือจบมามีงานทำแน่นอนเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเราไปเรียนในสิ่งที่เราอยากเรียนแต่มันไม่ตอบโจทย์ตลาดเรียนไปหางานไม่ได้จบออกมาไม่มีงานทำไม่มีเงินคราวนี้แหละพ่อแม่ของเราพอแก่ตัวไปปุ๊บอ่ะพ่อแม่ทำงานไม่ได้เขาก็ต้องมาพึ่งพาเราพอพึ่งพาเราปุ๊บเราไม่มีงานทำงานการเงินเดือนไม่ดีมันก็จะกลายเป็นปัญหาแล้วก็จะกลายเป็นปัญหาครอบครัวใหญ่ใหญ่ใหญ่ขึ้นไปอีกดังนั้นจะเรียนคณะอะไรดูก่อนว่าบ้านมึงรวยหรือบ้านมึงจนดูเนี่ยสำคัญสุดเลย